อันนี้เป็นการเลี้ยงชันโรงของศูนย์พึ่งพาเรียนของป้าแต้วนะคะ ซึ่ง ตอนก่อนเราจะเริ่มต้นที่ว่าเลี้ยงจากกล่องตรงนี้ แล้วเราจะเอาน้ำหวานทุกสิ่งอย่างเราต้องเปิดพลาสติกออก แต่เนื่องจากว่าพอเราได้มาเรียนรู้เพิ่มเติมจากมหาลัยมจธ.อันนี้ก็ได้มีนวัตกรรมใหม่ก็คือว่า อันนี้มันจะเป็นความสะดวกสบายในการจะเอาน้ำหวานขึ้นมา ซึ่ง เราจะเพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งโดยเจาะ จากตัวพลาสติกเนี่ยค่ะ เอากล่องขึ้นมาแล้วก็ มีรูขึ้นมา เพื่อให้ตัวชันโรงเนี่ยมาทำน้ำหวานข้างบน โดย มันจะสะดวก สวัสดีค่ะ ชวีวรรณ ชแลมนงนุชนะคะ ก็คือจะเป็นศูนย์พึ่งพาเรียนค่ะ อันนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้เยาวชนกับ กลุ่มผู้สนใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้รับจากตรงนี้ก็คือว่าเราเลี้ยงชันโรงแต่อันนี้จะเป็นพืชผักสวนครัว เพราะว่าจะมีในเรื่องของอาหารของชันโรงมันจะส่งผลผลิตมาเป็นในเรื่องของผลิตผล ในเรื่องของพืชผักสวนครัวทั้งหมดเลยอะค่ะ ซึ่งอาหารของเขาก็คือจะเป็นเกสรดอกไม้ทั้งหมดทำให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น อย่างเช่นดอก Forget Me Not เพราะว่าชันโรงจะเป็น ผึ้งชนิดหนึ่ง ที่ ไม่ต่อยนะคะ แต่จะกัดตัวเล็กๆ เพราะนั้นเขาจะไม่มีเหล็กใน เขาสามารถเข้าไปในเกสรดอกไม้เนี่ยมากกว่า1ครั้ง ซึ่งถ้าเป็นผึ้งเนี่ยจะเข้าได้ครั้งเดียว มันก็เลยทำให้ ตอบโจทย์ได้ว่าถ้าในครัวเรือนเนี่ยมีพืชผักสวนครัว จะทำให้ติดผลผลิตมากขึ้นค่ะ ประโยชน์ก็คือตรงนี้เราได้รับในสิ่งความรู้เนี่ยเราสามารถเอามาทำที่บ้านได้ ซึ่งจริงๆแล้วที่บ้านเราเนี่ยทุกบ้านทุกครัวเรือนเนี่ยจะมีพืชผักสวนครัวมีดอกไม้ ตรงนี้ทำให้เพิ่มผลผลิตขึ้นมาในลักษณะของการต่อยอดของเรื่องของชันโรง ให้ได้ผลผลิตมากขึ้น ปัญหาคือว่าคนจะสมัยก่อนจะไม่ได้มองที่ว่าชันโรงคือผึ้งชนิดหนึ่งจะมองเป็นสัตว์ที่ มันน่ารำคาญ แล้วก็จะเอาพอมาอยู่ตามซอกต้นไม้ซอกตู้ซอกอะไรในบ้านเราเนี่ยรำคาญก็จะเอา ยาไปฉีดใช่ไหมคะทำให้ ชันโรงเนี่ยไม่มีค่า แต่พอมาปัจจุบันเนี่ยพอเราได้ความรู้ตรงนี้มากขึ้น มันทำให้เราสามารถที่จะนำชันโรงเนี่ยมาเลี้ยงในบ้านในครัวเรือนได้ แล้วก็เหมาะสำหรับ เยาวชน แล้วก็กลุ่มผู้สนใจ ซึ่งในบ้านเนี่ยในครัวเรือนเนี่ยจะมีพืชผักสวนครัว พอเอาชันโรงเข้าไปแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตได้ ปัญหาอุปสรรคก็คือว่าถ้าบ้านนั้นมี สารพิษ พวกฉีดยาสารพิษยาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยก็จะเป็นอุปสรรคต่อน้องต่อชันรงค์ทำให้ตายถ้าชันรงค์เนี่ยรับสารพิษหนึ่งตัวเข้าไปในกล่องเนี่ยเขาก็จะตายทั้งหมดค่ะอันนี้ค่ะ จริงๆแล้วความประทับใจจะมีมากกว่าตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วเริ่มต้นที่ไร่สุขพ่วง จึงให้เราเนี่ยได้ความรู้จาก ในเรื่องของพืชผักสวนครัวพอได้รู้ตรงนี้มากขึ้นได้มีโอกาสไปอบรมที่มจธ.ทำโครงการกับมจธ.มหาลัยทั้งทีมงานมจธ.ทั้งหมดอาจออกชื่อไม่ได้ทั้งหมดเยอะมากโดยเฉพาะอาจารย์พฤษ ตรงนี้แล้วก็อาจารย์ทัศนีของมหาลัยราชภัฏจอมบึงทำให้เรา มีความรู้แล้วเราได้รู้จักคนรู้จักเครือข่ายเพิ่มขึ้นมากขึ้นทำให้เราสามารถทำโครงการตรงนี้ ไปได้ตลอดซึ่งเราคิดว่าเราจะไม่จบอยู่แค่นี้เราสามารถที่จะ นำโครงการนี้ต่อยอดไปให้ทั้งเยาวชนทั้งคนในชุมชนได้มากขึ้นค่ะ
บ้านไร่เทียนมนยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวอัญสดามาเทียนมนนะคะ เป็นเจ้าของแหล่งเรียนรู้บ้านไร่เทียนมนค่ะ การเข้ามาใน โครงการนี้นะคะ ก็ จุดเริ่มต้นคือ หนูอะค่ะ เป็นบัณฑิตที่จบ แล้วก็อยากจะหางานทำที่ในท้องถิ่นตัวเอง ได้อยู่กับครอบครัว ได้อยู่กับคนที่ตัวเองรักค่ะ ก็คือเราได้มีความสุขในสิ่งที่เราทำ รักในสิ่งที่เราทำ ใช้ชีวิตดำเนินต่อไปได้ แล้วก็ประโยชน์ที่มีต่อคนอื่น ก็คือสามารถเผยแพร่สิ่งที่ตนเองทำ แล้วก็ได้บอกถึงประโยชน์ในสิ่งที่ตนเองทำให้แก่ผู้อื่นได้รับรู้ค่ะ คือการเลี้ยงแคคตัส การทำดินของหนูอะค่ะ มันทำให้เกิดอาชีพ แล้วก็เกิดเม็ดเงิน แล้วก็ได้เป็นรายได้ของครอบครัว ปัญหาคือคนในบ้าน แม่พ่อไม่ยอมรับในการกระทำของเรา ไม่เชื่อว่าแบบว่าในสิ่งที่เราทำมันมีประโยชน์ แล้วก็คิดว่ามัน ลมๆแล้งๆ มันเป็นต้นไม้ที่แบบ ฉาบฉวย ไม่น่าจะจับต้องมาเป็นอาชีพ แล้วก็ไม่สามารถทำเงินได้จริง มีอาชีพเป็นของตนเอง สามารถ ทำต้นไม้ออกมาได้เยอะ แล้วก็ทำดินออกมาได้ แล้วก็ขายสู่ตลาด ทำให้คนได้รู้จักมากขึ้น รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้เจอทีมงานและเพื่อนร่วมงานที่แข็งแกร่ง ไม่เคยทอดทิ้งส่วนเล็กๆอย่างเราค่ะ ค่ะ ก็ทั้งนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณ ดร.พฤษฎี สุขพ่วง อาจารย์นก และทีมงานทุกๆท่าน อาจารย์ปอ น้องโม หรือว่าเพื่อนร่วมงานทุกๆศูนย์นะคะ ที่แบบว่าให้ความ รักแล้วก็ให้คำปรึกษาทุกๆอย่าง ขอบคุณมากค่ะ
จิรภาเชษฐะ
พงศธร พานผู้ครับ ซึ่งชื่อกลุ่มเราคือมีดีคลีนน้ำยาอเนกประสงค์ครับ เหตุที่เข้าร่วมโครงการนี้นะครับ ก็คือมีการชักชวนครับ จากไร่นพพรครับ ให้มาร่วมในการจัดทำโครงการนี้ครับ
ประโยชน์ของโครงการนะคะ คือการที่เราได้มาทำงานร่วมกับชุมชน แล้วก็ได้ใช้ผลผลิตในชุมชนให้มีประโยชน์ค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆเพิ่มเติมจากการทำผลิตภัณฑ์ แล้วก็ได้รายได้เพิ่มเติมค่ะแผนงานนี้สามารถนำไปผลิตต่อได้ค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้ก็เป็นผลผลิตจากในชุมชนด้วย แล้วก็ไม่ได้ยากมากเราสามารถทำต่อแล้วก็ขายได้ต่อเป็นรายได้ของกลุ่มเราค่ะ
ปัญหาก็คือว่า เกี่ยวกับผลผลิตนะครับ แล้วก็ เนื่องจากผลผลิตนะครับ มีมากเกินความต้องการครับ ก็เลยการที่ได้นำผลผลิตดังกล่าวกลับมาใช้ครับ ก็ต้องดูถึงปัญหาก่อนนะครับ เพราะว่า ปัญหาที่เราหาผลผลิตไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถจะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ได้ครับ แล้วอีกอย่างก็คือการรวมกลุ่มครับ ซึ่งเวลาก็มีไม่ตรงกันครับ ในการทำงานก็เลยต้องอาศัย ทางโซเชียลครับ
ความประทับใจในการทำงานนะคะ คือการที่เราได้มาทำงานร่วมกันในชุมชนจากเดิมที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ แล้วก็ได้มารู้ว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆในชุมชนเรามีอะไรบ้าง ได้ความรู้เพิ่มเติมทำให้ได้ความรู้เพิ่มเติมในการทำงานต่อไป
ครับ ทางกลุ่มของผมนะครับกลุ่มก็ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงแล้วก็มจธ.ครับ ที่ให้โอกาสครับทางกลุ่มของเราได้มาทำโครงการดีๆ เพื่อเป็นการต่อยอดแล้วก็พัฒนาชุมชนครับ
เป็นมิตรกับผู้บริโภคนะคะนำเสนอผลิตภัณฑ์ของท่านผ่านจอมือถือ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางธัญนันท์ธีราจิรวัฒน์นะคะ
นะคะแล้วเราจะ selection
เป็นแม่ไก่โครงการธนาคารขยะ
ไป องค์คาพยพคาราวานของพวกเรานะคะเพราะว่าเวลาก็ตามมีของ
ชุมชนบ้านลางม่วง หมู่ 8 เรามีโครงการนี้ขึ้นมาโดยการที่อาจารย์เขาเข้าไป
นะคะ เราก็จะยกระดับสู่ในเรื่องของการ
แนะนำและหาตัวแทน
ที่ลง ตลาดที่ปลอดภัยขอต้องขอขอบคุณมจทที่
แม่ไก่ค่ะเราก็เลย ได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาคุยกับคนในหมู่บ้านแล้วก็ร่วมมือกันหาลูกไก่ขึ้นมาช่วยกันจัดทำโครงการขยะขึ้นมา
เปิด นะคะขอบคุณราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงภายใต้ตลาดเขียวนะคะที่ ตัวแทนที่เราได้
ได้การจัดเตรียม
อยู่เสา
คัดเลือกไปเลือกซื้อขยะ
นะคะแล้วก็มี ขายทุกวันนะคะได้ชุดร่วงนะคะก็คือเวลาเรารับ
และสิ่ง เพราะปกติในหมู่บ้านเราจะมี
ของรถนะคะรับส่ง
การทำกิจกรรมเก็บขยะอยู่แล้วนะคะ
นะก็เราจะนะคะไปออกให้ที่ท่านจะทาน
เราก็เลยได้ทำการโครงการนี้ขึ้นมา
นะคะใน
ทำให้บ้านเมืองเราคือหมายถึงในหมู่บ้านของเราสะอาดขึ้น
พักซึ่ง ที่จะต้อง active อยู่ตลอด
แล้วให้ชาวบ้านได้รู้จักคัดแยกขยะ
พูดจา คนอยากขายหมด
ที่ว่าไม่ได้ใช้แล้วอย่างประเภทอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็น
พี่ไก่
ตัวแทนของ
ใน
อะไรนะ เขาเรียกว่า
การ บอก
สมาชิกของเราอะค่ะ
พี่ไก่
ที่เราจะทำขึ้นมาเนี่ยเขาทำเล่นๆอันนี้เหลือใช้แล้วใช่ไหมคะ
การเรียนรู้ตลอด
แล้วเขาก็แยกขยะรู้จักแยกเพื่อที่จะเอาไปขายให้เกิดประโยชน์ให้ได้เป็นเงินขึ้นมาด้วยค่ะ อุปสรรคกับปัญหาเขามีบ้างนะคะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะ
มาก
เขาไม่รู้จักว่าจะแยกขยะยังไง
ที่จะ
เราก็ต้องเข้าไปสอนเขา
ต่อ
บอกเขาว่าถ้าเขาแยกเขาก็จะได้
จากอีกอย่างหนึ่งคือ
เพิ่มมูลค่าขึ้น ถ้าไม่แยกเอาทิ้งไปในโรงถังเทศบาลอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เปล่าประโยชน์ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมา มันทำเสียไปเปล่าประโยชน์ อันนี้คือการได้เก็บมาคุณมีเงินเพิ่มขึ้นมาโดยที่ว่า
ประเด็นที่
กับของที่เราต้องทิ้งไปใช่ไหมคะ
แล้วก็
ทำให้เรารู้ว่า
แต่ต่างคนก็ต่าง
มีกิจกรรมดีๆที่ทำให้เราได้รู้ซึ้งว่า
หน้าที่ ที่กระจาย ชุมชน
ขยะ
เดียวกันค่ะทุกคน
มันมีทั้ง
ก็ได้เอา
ดีและไม่ดี
พัฒนาตัวเอง
ทำขึ้นมาเนี่ย
กันคือ
อย่างถุงพลาสติกเนี่ยค่ะเราก็มาทำเป็นน้ำมันได้นะคะ
เราเห็นแบบในคนเรานะ มันสนุกจนแบบ
เราเคยอบรมก็ที่วิไลเนี่ยค่ะ
ทำไปโรงเรียน ค่ะอย่างที่ตลาด
มีการเอา
ว่า
ถุงขยะ
กับเพื่อนบ้านเดียวกันเราเนี่ยนะคะ
มาทำเป็นน้ำมันได้ ขอบคุณนะคะ
แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะที่อาจารย์ได้บอกว่า
คณะท่านอาจารย์และมหาวิทยาลัยที่ให้มีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมา
เรื่องของ
อยากให้มีต่อไปค่ะ
ใครไม่กลับไปได้กลับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนันทาเนโสนะคะ เป็นแม่ไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออัมพาเวงสกุลค่ะ เป็นแม่ไก่อะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุกัญญาวงเวียนค่ะ เป็นลูกไก่ค่ะ
ชื่อโครงการก็คือผักบุ้งต้นอ่อนปลอดสารพิษค่ะ เข้าร่วมโครงการโดยการชักนำของอาจารย์ให้เข้าอบรมโครงการจอมบึงเมืองแห่งการเรียนรู้ ก็คือเราได้มีผักปลอดสารพิษกินในครอบครัวของเราในที่ประโยชน์ที่ได้เราได้ไปเรียนรู้มานะคะ แล้วเรามาศึกษาทำในชุมชนของเรา แล้วเราก็ได้นำความรู้นั้นมาในกลุ่มชุมชนของเรานะคะ ให้ลูกทีมของเราได้มี รายได้พิเศษ รายได้เสริมจากการทำผักบุ้ง ต้นอ่อนปลอดสารพิษ โดยที่เราทำกินเองในครัวเรือนแล้วก็ทำจำหน่ายขายให้กับ ตามตลาดเนี่ยค่ะให้ชาวบ้านได้กินผักปลอดสารพิษ ตอนนี้เรามีตลาดเพิ่มเรามีผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มโดยการที่ว่าเรานำผักบุ้งต้นอ่อนปลอดสารพิษนี้มาแปรรูปเป็นสลัดโลปลอดสารพิษ แล้วก็แซนด์วิชปลอดสารพิษนะคะแต่แซนด์วิชผักบุ้งต้นอ่อนปลอดสารพิษ การทำงานร่วมกันทุกอย่างก็ต้องมีปัญหามีอุปสรรคทุกอย่างนะคะ แล้วก็แต่อุปสรรคของเราก็คือปัญหาของเราเราก็พยายามคุยกัน แล้วก็ช่วยกันเคลียร์ช่วยกันคิดแก้ปัญหาได้ แต่อุปสรรคของเราตอนนี้ก็คือเราผลิตได้ เราผลิตเรามีผู้ที่ต้องการผลิตแต่เรายังไม่มีตลาดที่รองรับเรา เยอะๆเราได้ทำงานร่วมกับอาจารย์ ได้ทำงานกับทีมเมืองแห่งการเรียนรู้นี้แล้วก็ ดีใจที่ได้เป็นความภูมิใจนะคะที่ได้ทำให้กับคนในชุมชนของเราได้มีโอกาสได้กินผักปลอดสารพิษ แล้วก็มี หารายได้พิเศษให้กับคนในทีมของเราได้มี
ก็อยากให้มีตลาดที่รองรับผลิตภัณฑ์สินค้าที่เราคิดค้นขึ้นมา เพื่อจะ นำไปจำหน่ายค่ะ อยากให้มีเข้ามาช่วยแบบ ดึงสินค้าของเราไปวางจำหน่ายให้เราได้รายได้เสริมมากขึ้นจากที่เคยทำอยู่อะค่ะ ให้คนรู้จัก ผักบุ้งต้นอ่อนของเรามากขึ้นนะคะ อาชีพเสริมจากการปลูกผักบุ้งต้นอ่อนปลอดสารพิษค่ะ
อันนี้เป็นผลผลิตนะคะจากไร่แสงตะวันแล้วก็จากลูกทีมของเราลูกทีมของเราก็คือ สมาชิกหมู่บ้านของเราลูกบ้านของผู้ใหญ่นะคะซึ่งแต่ละบ้านเนี่ยก็จะมี ปลูกซึ่งเรารณรงค์ให้เขาปลูกเขาก็จะเอาผลผลิตเนี่ยมาฝากเราขายนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วทั้งหมดเนี่ยก็จะใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งเราผลิตเองสวัสดีค่ะชื่อสนีนะคะสนีศรีจันเฟือค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลจอมบึงเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้บ้านแสงตะวันค่ะ บ้านแสงตะวันนะคะเราทำ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะคะแล้วก็อีกหนึ่งผลงานก็คือเรื่องของการลดขยะอินทรีย์ก็คือการนำใบไม้เศษวัสดุต่างๆที่เป็นขยะอินทรีย์มาทำปุ๋ยนะคะเพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็ลดปัญหาที่เกิดขึ้นภายในชุมชนของเราก็เรื่องของ PM 2.5 เรื่องของขยะไม่พึงประสงค์เรื่องของความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะโดยเป็นแม่ไก่ด้วยนะคะแล้วก็สร้างทีมลูกไก่ขึ้นมาเพื่อจะนำปัญหาตรงนี้มาแก้ไขรวมทั้งการทำปุ๋ยเพื่อ เพิ่มมูลค่าเพิ่มงานแล้วก็ลดปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนนะคะก็สร้างแบรนด์ขึ้นมาโดยการทำปุ๋ยหมักจำหน่ายชื่อว่าแบรนด์ปุ๋ยแสนดีจอมบึงค่ะ ของเรานะคะก็ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับชุมชนให้กับลูกไก่นะคะเพื่อจะลดปัญหาแล้วก็สิ่งที่ได้รับ ผลกระทบโดยตรงก็คือทำให้ชุมชนนั้นมีอากาศดีขึ้นลดปัญหาลดขยะซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติเนาะแต่ว่าพอเราเอาโครงการนี้เข้ามากิจกรรมนี้เข้ามามันสามารถที่จะลดปัญหาต่างๆออกไปได้มากมายรวมถึง การได้สร้างแรงสร้างงานให้กับคนที่ ด้อยโอกาสในชุมชนด้วยเพราะว่าเมื่อเราทำปุ๋ยแล้วเนี่ย คนที่ทำก็มีรายได้จากการทำปุ๋ยคนที่ใช้แรงงานก็ มีรายได้จากการที่เราจ้างเขากอกจ้างเขาทำรวมถึงคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่ก็เอามูลวัวมูลสัตว์มาขายให้เราเป็นกระบวนการต่อยอดกันนะคะเพื่อ ทุกๆฝ่ายในชุมชนก็จะเกิดผลกระทบในด้านดีได้รับผลดีต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่นะคะเป็นการแก้ปัญหาแล้วก็เพิ่มศักยภาพของชุมชนไปอีกทางด้วย ต้องขอขอบคุณนะคะคณะทำงานทุกๆท่านมากๆเลยเพราะว่าการที่คณะทำงาน support เรา support ชุมชนทำให้ชุมชนของเราเนี่ยได้รับผลดีนะคะได้ สามารถแก้ปัญหาต่างๆภายในชุมชนให้ออกมาดีแล้วก็ยังสามารถช่วยสังคมโดยรวมนะคะให้กลับมา คึกคักในเรื่องของการหารายได้คึกคักในเรื่องของการรักโลกนะคะก็ทำให้ทุกคนตื่นตัวแล้วก็ช่วยกันหันกลับมาช่วยกันสร้างสังคมที่ดีสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับผมแหล่งเรียนรู้บ้านจอมพลนะครับ ก็ได้เข้าร่วมโครงการนะครับกับทาง มหาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ แล้วก็ กับทางมจธนะครับ ก็เข้าร่วมโครงการนี้ก็ผ่าน จากเมื่อก่อนมีการจัดอบรมนะครับ ผมก็มีความสนใจเข้ามาในร่วมโครงการ ก็เลยเข้ามา เรียนรู้นะครับ แล้วก็มาอยู่รวมกลุ่มกันครับ ครับ ก็ประโยชน์ที่ได้นะครับก็คือการ เพิ่ม ทักษะนะครับ เพราะเดิมทีเนี่ยผมก็เลี้ยงหนอนอยู่แล้วนะครับ ตอนหลังก็คือ ได้ มีการเขาเรียกว่า อบรมเพิ่มทักษะในการ เพิ่มมูลค่าสินค้าของตัวเองนะครับ หรือการแปรรูปต่างๆครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะครับ จากเดิมเนี่ยที่เราทำอยู่คนเดียวตอนนี้คือว่าชาวบ้านก็เริ่มมีความสนใจนะครับว่าหนอน BSF คืออะไรและทำอะไรได้บ้าง และมีประโยชน์อย่างไรก็ เปิดให้เข้าเรียนรู้ แล้วก็มีการอบรม ในชุมชนครับ โดยมากแล้วการเลี้ยงหนอนเนี่ยก็จะ มีปัญหาเรื่องสารเคมีนะครับ แล้วก็ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมก็คือว่า เราทิ้งขยะอินทรีย์นะครับ โดยไม่ผ่านกระบวนการหมัก แต่ว่าจากนั้นเนี่ยจากเราเริ่มเลี้ยงหนอนขึ้นมาเนี่ยเราก็สอนชาวบ้านนะครับ เริ่มการกำจัดขยะอินทรีย์ในครัวเรือน หรือในแปลงเกษตรของตนเองนะครับ แล้วเพื่อให้ได้ผลผลิตก็คือ ปุ๋ยนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์ต่างๆ หรือน้ำยาจุลินทรีย์ก็จะได้จากตัวนี้ครับ ก็ตอนนี้นะครับเราได้รับการสนับสนุนนะครับจากทั้งภาครัฐนะครับ แล้วก็เอกชนนะครับ ก็ซึ่งประทับใจมาก เพราะว่า แหล่งอาหารนะครับ หรือแหล่งโปรตีนต่างๆเนี่ยก็ได้รับจากทางCP นะครับ แล้วก็องค์ความรู้ด้านการแปรรูปก็ได้จากทางมหาลัยนะครับ เข้ามาช่วยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทางมหาลัยราชภัฏจอมบึงนะครับ แล้วก็มหาลัย พระจอมเกล้าธนบุรีนะครับที่ได้ร่วมกันจัดงานวันนี้ครับ ก็ทำให้เราเนี่ยได้นำเสนอสินค้าเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ ให้ความรู้กับ เพื่อนๆที่สนใจครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเนตรนภาฉิมมะค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนพมาศมณีวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสกาวเดือนสอนนารายณ์ค่ะ
ค่ะอันนี้กลุ่มดอกไม้จันทร์จากลอตเตอรี่นะคะ ที่มาของโครงการนี้ก็คือ เราไปเรียนรู้จากวัดห้วยหมูในการนำลอตเตอรี่มาทำเป็นดอกไม้จันทร์เพื่อมาสร้างฐานรายได้ในชุมชนเราให้กับกลุ่มคนที่ว่างงานหรือว่าอยู่ติดกับบ้านเป็นรายได้เสริมค่ะ ประโยชน์แก่ตนเองก็คือ1อย่างน้อยก็คือเป็นรายได้เสริมในช่วงเราว่างงานเพราะว่ามันเป็นงานประดิษฐ์ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะแล้วส่วนของส่วนรวมของประชาชนคือเป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชนให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ว่างงานหรือว่า อยู่กับบ้านเฉยๆมันเป็นการพัฒนาอาจจะเป็นสูงวัยก็ทำได้เพราะว่ามันนั่งทำโดยว่าไม่ต้องยืนไม่ต้องใช้แรงมากแล้วว่ามันมี ลอตเตอรี่เนี่ยคือมันมีทุกบ้านอยู่แล้วแล้วก็ส่วนที่คนที่ไม่เขาก็เอามาให้เรารวมๆทำเกิดเป็นกลุ่มขึ้นมาค่ะ ตอนนี้โครงการของเรานะคะคือประสานกับเทศบาลแล้วเป็นการเขียนโครงการเข้าไปเพราะว่าเพื่อมากระจายความรู้ให้กับประชาชนในหมู่บ้านให้เขาไปต่อยอดสร้างรายได้เราจะมีกลุ่มตลาดกลางคอยรับ ของลูกบ้านที่ร่วมทำลอตเตอรี่ดอกไม้จันทร์กับเราค่ะ ก็อย่างแรกก็ต้องขอบคุณมหาลัยก่อนนะคะที่ได้ให้เข้าร่วมโครงการนี้มันก็คือเป็นการเราสามารถเอามาต่อยอดได้เป็นประโยชน์กับประชาชนในกลุ่มพื้นที่ของเราได้นะคะเพราะว่ามันสามารถเอาไปต่อยอดในได้หลายๆอย่างเช่นอย่างน้อยเป็นรายได้ให้แก่ประชาชนในชุมชนเราอยู่แล้วใช่แล้วก็ การรวมตัวกันมันก็ทำให้เกิดความสามัคคีเกิดการเรียนรู้นี่ค่ะกลุ่มดอกไม้จันทร์ลอตเตอรี่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่ออเนกชัยชาตินะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวัฒนาชัยชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐชาลิคโลภาสค่ะ
สำหรับกลุ่มของเรานะครับ ชื่อกลุ่มว่าจอมบึงหมู่10
น่าอยู่ น่าเที่ยว น่าเหลียวมองค่ะ
เป็นกลุ่มที่จัดพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยว เชิงนิเวศท่องเที่ยวแบบ low carbon นะครับ ก็คือจุดท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ เป็นไฮไลท์ของจอมบึงครับ
ประโยชน์ที่ได้นะคะ ก็คือตั้งแต่เข้าร่วมโครงการมาเนี่ยค่ะ เราได้มีการเปิดรับลงทะเบียนนักท่องเที่ยวนะคะ ทั้งคนที่อยู่ในพื้นที่จอมบึง แล้วก็คนที่อยู่นอกพื้นที่ด้วยค่ะ โดยเรา ได้มีการประชาสัมพันธ์นะคะได้มีโปรโมชั่นบ้างค่ะ มี คนละ 200 บาทนะคะ ต่อท่านต่อ 1 วันค่ะ ก็จะมีให้เลือกนะคะเป็น ครั้งเป็นเดือนละ 1 ครั้งค่ะ จะเลือกเป็นเสาร์หรืออาทิตย์ก็ได้ เลือกเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายก็ได้ค่ะ ซึ่งผู้ที่เลือกช่วงบ่ายนะคะ ก็จะมีโอกาสได้รับชมค้างคาวแม่ไก่ด้วยค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ในส่วนของผู้จัดกิจกรรมเนี่ยก็คือได้มีการพัฒนาปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาวิธีการรับนักท่องเที่ยวค่ะ มีการ รับ feedback จากนักท่องเที่ยวว่าควรปรับปรุงในด้านไหนบ้างค่ะ ส่วนประโยชน์ที่คาดว่าได้รับจากนักท่องเที่ยวในหลาย ๆ คนนะคะ ก็คือ มีการ ได้พาชมแหล่งเรียนรู้ค่ะ ทั้งบ้านไร่เทียนมนทั้งวารีรัตน์ฟาร์ม แล้วก็ไร่สุขพ่วงค่ะ โดยในแต่ละแหล่งเรียนรู้นะคะ ก็จะมีการให้ความรู้ อย่างเช่นการปลูกแคคตัสนะคะ การปลูกผักไฮโดรโปนิกเป็นต้นค่ะ
จอมบึงหมู่10น่าอยู่น่าเที่ยวน่าเหลียวมอง เย้